หมาเปรี้ยวกินข้าวต้มมัดนะครับ กับข้าวมีเยอะแยะไม่กินนะครับ
ข้าวมีเยอะแยะกินข้าวต้ม ข้าวต้มใส่อะไร
เขาใส่กล้วยเฉยๆที่ค่อยห่อวันนั้นแหละ
โอ้เจ้าห่อให้ลูกเจ้าเลย
เออ
ลูกเจ้ากินคนเดียวเลย
เออ มากินกับแม่
กินตัวเดียวเลย
<laughs> ที่เขาห่อค่อยห่อเสร็จตองวันนั้นแหละ ที่ห่อทั้งห่อทั้งเดินเดินไม่เสร็จสักทีน่ะที่ต้มกลางคืนน่ะ
ครับสวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับ ดูนมเปรี้ยวกิน ข้าวต้มครับ
ข้าวแรง
นะครับ
ข้าวเม่าก็กินนะข้าวเม่ากินเยอะมากเลย ข้าวเม่ายี่สิบบาทคุกก็ยี่สิบเนี่ย
ไม่ป้อนก็ไม่กินนะครับ เป็นหมาขี้อ้อนนะครับนมเปรี้ยว
ครับ
ผมเป็นหมาขี้อ้อนครับ
แม่ไม่ป้อนก็ไม่กิน เอ้าเป็นยังไงอิ่มแล้วเหรอ
อ้าวไปแล้วอย่าเพิ่งลงเปรี้ยว
เอา ไปไปไหนไปไหน
เปรี้ยวไม่ลงลูกไม่ลง
มากินต่อลูกมามากินต่อเร็ว
โอ้พอที่ถ่ายได้สักนาทีเดียวเอง
<laughs> ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ไปเรียบร้อยแล้ว
ยังไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำไปเปรี้ยวเอ้ย
ไปเล่นแล้ว เพราะว่าเขากินข้าวไปแล้วนะคะ อันนี้คือของหวานของเขา เขากินข้าวกับไก่ไปแล้ว
ของเจ้าได้นาทีเดียวเอง
สวัสดีครับ เอ้าผมนมเปรี้ยวครับง่วงนอนครับ ง่วงนอนครับแม่ครับ ไหว ถ้าเป็นคนสิบ่ขึ้นมานอนน้ำแม่ซะบ่นี่ อ้อนแม่ครับ นมเปรี้ยวจะนอนแล้วครับแต่อ้อนแม่ครับดูดูดูขาดูขา อือหือเอาขามาเกยที่นอนแม่เลยเหรอ โอ้ยเอาขาขึ้นมาไว้ข้างบนเลยเหรอดิฮะ อืม เปรี้ยวจะนอนแล้วครับแม่ครับ นู่นมีพัดลมเย็นสบายเลย กัดของไหมเนี่ยก่อนนอนเนี่ยฮะ ได้เล่นของอะไรไหม โอ้ นอนใต้ที่นอนแม่แต่เอาขาขึ้นมาเกาะ ใจจริงก็อยากขึ้นมาด้วย นี่แม่จะเผลอนะครับผมจะขึ้นมาด้วยครับแต่อีกขาหนึ่งไปตรงไหนนี่ว้าย ไปเกยน้ำดื่มทำไมนี่ เอาอีกขาหนึ่งไปวางไว้ที่น้ำดื่มโอ้ เปรี้ยว เปรี้ยวตัวใหญ่มากเลยนะครับ ตัวใหญ่จะเท่าพี่นิกแล้วนะครับ อืม แต่ยังไม่แข็งแรงเท่าพี่นิกครับผมน้องเปรี้ยวยังเด็กอยู่ครับ เอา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 โอ้ยตัวเบลเลอร์เลย ชอบทำหน้าแหลมๆนะครับโอ้โห เอามาหนุนเท้าแม่อีกอืม คุณชาย คุณชายครับนอนสบายเลย โอ้โหเอาหัวมาหนุนเท้าแม่ด้วย เปรี้ยว นมเปรี้ยวเอ้ย วันนี้ดื้อมากเลย จะไปแย่งซีนน้องต้นอ้อถ่าย music ถ่าย เอ็ม วี โอ้โห ถอดปลอกคอเอง เอาผูกไว้นะคะ ผูกไว้แล้วก็ปลอกคอนี่ ปลอกคอนี่ถ้าเขาไม่ดื้อเนาะ ปลอกคอถ้าเขาไม่ดื้อเขาก็จะเชื่อฟังเขาก็จะนอน อยู่เมาะๆแม่ๆแต่เขาดื้อมาก็ถอดได้นะคะ เพราะว่านาจะใส่ไว้หลวมประมาณ มือสอดได้อย่างนี้นะ ใส่ไว้หลวมประมาณมือสอดได้นี่นมเปรี้ยวถอดเองได้เลย นี่โอ้ยมาเอ้ยมาเอ้ย ชอบทำหน้าจระเข้ค่ะ ทำหน้าจระเข้ก็ทำย่นย่น หน้าแหลมแหลมย่นย่นนะ ช่วงนี้เป็นหน้าร้อนไม่ค่อยทานข้าว ไม่ค่อยทานข้าวทานอาหารเม็ด ทานน้อย แต่เขาก็อ้วนแล้วล่ะเนาะ อ้วนละ อืมบักหลาอีเม่ไม่ตู ใจจริงก็อยากกระโดดขึ้นมานอนกับแม่ข้างบน อยากกระโดดขึ้นมานอนกับแม่ แต่ว่า ดูอุ้งเท้าที่ดูอุ้งเท้าแต่ไม่ได้ขึ้น อุ้งเท้ามันที่มันแตกมันเชื่อมกันหรือยังลูกอืม มันแตกมันเชื่อมกันแล้วที่เท้าแตกเยอะมากเลย อืม ว้ายมันสมานกันแล้วเนาะ โอ้ยมาเอ้ย เอาใจเขานะคะเอาใจเขาวันละครั้งสองครั้ง เนี่ยดีต่อใจนะคะถ้าไม่เอาใจตอนกินข้าว ก็เอาใจตอนนอนสองอย่าง เอ้ยมาเอ้ยมาเอ้ยนะ แต่ที่แน่ๆคือ ถ้าไม่ถ้าไม่เล่นด้วยนี่จะกัดของเนาะก่อนนอนเนาะ กัดนู่นกัดนี่กัดนั่นก่อนนอนถ้าเราไม่เล่นด้วย มันก็จะรอเราอยู่ มันจะหาของมากัดเล่นเอ้าเอาขาลงแล้วเหรอ ฮะเอาขาลงแล้วเหรอนี่ฮะอืมมามานี่ มันเอาขาลงแล้ว มันหลับแล้วแล้วมันก็เอาขาลงแล้ว เมื่อกี้ยังไม่หลับอืม ป๊อกอ่าเรียบร้อย นี่คือเขาหลับสบายแล้ว อีหมาเปรี้ยวเอ้ย good night ครับผม ขอบคุณครับที่รับชมผมนะครับ ฝากช่องแม่ผมด้วยนะครับแม่หนูนากับแม่กกอกสเตชันครับ love love good night ครับ